สวัสดีครับ
ดีค่ะ วันนี้น้ำเตยนะคะอ่าพิธีกรพิเศษของเราชื่อนาดิษนะคะผู้บริหารตัวน้อยของเรา
นาดิสนะครับพิธีกร พิเศษ
วันนี้เราจะพามาแนะนำพ่อพันธุ์ของเอ่อโครงการ
วัด
Member Club นะคะ ซึ่งเป็นโครงการใหม่ของทาง เอ ยี่สิบสาม ทีนี้เราจะมีใน สอง กลุ่มคือตัวบรามันกับตัวบีฟมาสเตอร์ แต่ว่าเราจะพาไปดูทีละพ่อพันธุ์ก่อนว่าเผื่อบางคนสนใจเป็นตัวโครงการเดี่ยว หรือโครงการจับคู่ที่เป็น สาม พ่อพันธุ์เนาะสำหรับวันนี้ตัวบีฟมาสเตอร์ก็จะมี สาม ตัวหลักเลยก็จะเป็นตัวหนึ่งเลยคือกองโต้นะคะสอง
มิมิสเลียวอ
มิสซิรีอลอสาม
คาเชียนอินครับ
คาเชียนอินโอเค เดี๋ยวจะพาไล่ดูทีละตัวก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง สาม ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์หลักของเราอยู่แล้วนะคะ จะมีคงน้ำเชื้อเรื่อยๆอยู่เนาะเราก็จะส่งรีดนะคะ เราก็จะมีพวกตัวรวมเพศแยกเพศมีหมดนะคะ โอเค มาที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกค่ะ
กองโต้ครับ
ตัวแรกกองโต้ค่ะ กองโต้จากค่าย แอล ทู เนาะหนาลึกใหญ่ใช่ไหมนาดิส
ใช่นำเข้าจากอเมริกา
อ่านำเข้าจากอเมริกาจากค่ายไหนคะ
ค่าย แอล ทู ครับ
จากค่าย แอล ทู ค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ของทาง เอ ยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งสำหรับตัวที่สองชื่ออะไรคะ
คาเชียนอินครับ
คาเชียนอินจากค่ายอะไรเอ่ย
อ่า พี ดับเบิลยู
อ่า พี ดับเบิลยู อันนี้นำเข้าไหม
อันนี้ก็นำเข้าจากอเมริกาครับ
โอเค อันนี้จะเป็นหนุ่มน้อยไฟแรงอนาคตไกลจากทาง เอ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเราอยากให้เกษตรกรหรือว่าท่านที่สนใจน้ำเชื้อเนี่ย ใช้บริการตัวนี้ได้นะคะ อนาคตไกลย้ำนะคะ ว่าเขายังเป็นวัยรุ่นเด็กๆอยู่
เด็ก
อ่ะตัวนี้อะไรเนี่ย
ตัวนี้ตัวร่วมฉาก
โอเค อันนี้เป็นคาเชียนอินเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายทีเด็ดของเราจะเป็นตัวชื่ออะไรคะนี่ คุณนาดิษ
มิสเลียวลอ
มิสซูรี่เอาลอจากค่ายอะไรคะ
ค่าย พี ดับเบิลยู เหมือนกัน
ค่าย พี ดับเบิลยู เหมือนกันนะคะ
นำเข้าจากอเมริกาหมดทุกตัว ทั้งสามตัว
นำเข้าจากอเมริกาหมดทุกตัว คือจริงๆนะคะ ตอนแรกเนี่ยของของตัว Missouri Outlaw มันจะมีแยกเพศ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังส่งนำรีดที่โชควาสนาเนี่ยรีด M Select ก็จะเป็นแยกเพศ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับโครงการนี้เราก็จะมีแบ่งย่อยให้ให้เลือกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะแนะนำตัวพ่อพันธุ์ก่อน ให้เห็นเป็นลายตัวก่อนว่าสนใจแบบไหนเนาะโอเค เดี๋ยวจะให้ดูทุกพ่อพันธุ์ไล่ดูเลยนะคะ
โอเค มิสซิรีเอาเราจากค่าย พี ดับเบิลยู
พ่อก็จะ
นำเข้าจากอเมริกาเนาะ ตัวนี้เป็นยังไงคะนาดิส
โอ้ยมันก็จะตัวยาวๆอ้วนๆแบบนี้
ตัวยาวๆอ้วนๆ ตัวยาวๆอ้วนๆ อันนี้จะเป็นตัวท็อปของค่าย พี ดับเบิลยู เลยนะคะ ซึ่ง เอ ยี่สิบสาม ก็เป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการแล้วด้วย ตัวของวัวเนี่ย คือจริงๆ เพิ่งเข้าไทยได้ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะตัวนี้
จะเข้าได้ไม่นาน
อ่า อาจจะยังไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศ แล้วก็สถานที่แปลกใหม่ เพราะว่าหลังจากที่เขาลงเครื่องมา เขาจะดูผอมลงนิดนึง อาจจะยังไม่ชินกับเรื่องของอาหารด้วยมั้งอากาศด้วย ตอนนี้กำลังส่งรีดอยู่นะคะ M Select สำหรับคนที่รอน้ำเชื้อ M Select นะคะ ไม่ควรพลาดเลย
แดดมาละ
โอเค ตัวต่อไปเลยค่ะ
คาเชียน
อันนี้คาเชียนอินเนาะ หนุ่มน้อยไฟแรงของเรา ไม่ธรรมดานะคะ คนตัวนี้ คนนี้
วันนี้
กระดูกใหญ่เป็นเด็กกระดูกใหญ่นะคะฉายาของเขาเด็กกระดูกใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
นี่ขนาดยังเด็กอยู่เทียบกับตัวอื่นเนี่ยพอๆกันเลย
ใช่ ใช่ ต้องให้เวลาในการ
เติบโต
ถูกต้องเหมือนคนไหมนาดิษ
เหมือนเลยแต่อันนี้จะโตเร็วกว่าคนมาก
เอาโอเค อืม ดูนะคะ
กล้ามเนื้อใหญ่ทุกตัว แต่มันก็อย่างที่บอกว่าคุณสมบัติของแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปอยู่ที่ความชอบเนาะแต่ว่าในเรื่องของสาย beef เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์สำหรับ อุตสาหกรรมโคเนื้อนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากขุนอยากอยากเลี้ยงเพื่อขายขายเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวกลุ่มพวกนี้ก็จะตอบโจทย์
น้ำเชื้อมีจำหน่ายหรือยังครับ
มีแล้วค่ะน้องเชียร์มีจำหน่ายแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเรายังเปิดให้สำหรับ สมาชิกโครงการ Member Club อย่างที่บอกนะคะมันก็จะมี การเขาเรียกว่ามันจะมีสองแบบ
ซื้อขาย จะ
สองแบบคือบรามันกับบีฟมาสเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวในรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะใส่ลงไว้ให้อีกนะคะแต่ว่าตอนนี้เราแนะนำพ่อพันธุ์เพื่อให้เห็นภาพก่อนเนาะว่าชอบแบบไหนจริงๆเราก็อยากให้ลองใช้ทั้งสามตัวเลย
สามารถสอบถามได้ที่ไหนครับ
อ่าสอบถามได้ที่ไหนนะคะโทรสายด่วนดีที่สุดศูนย์แปดห้า ใช่ไหมวะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดสามสามสามนะคะสำหรับเบอร์นี้โทรได้ตลอดเลย
หรือว่า ไลน์แอด
ไลน์แอดอ่า
เอ ยี่สิบสาม กรุ๊ปครับ
แอดใส่แอดนำหน้านะคะ เอ ยี่สิบสาม Group เราก็จะมีทีมแอดมินคอย standby ตรงที่ ไลน์ แอดอยู่นะคะ ไลน์ แอดมันก็จะมีข้อดีคือเวลาเราส่งแจ้งความเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมต่างๆของทาง เอ ยี่สิบสาม ตัวนี้ก็จะให้ข้อมูลก่อนใครเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากทราบโปรโมชั่นต่างๆสามารถแอดไลน์ตรงนี้ได้เลย โอเค
อย่าลืมตัวสุดท้ายกองโต
อย่าลืมตัวสุดท้ายกองโต้ให้ดูกองโต้ชัดๆนะคะกองโต้เนี่ยจริงๆเขาเป็นพ่อพันธุ์ตัวแรกๆที่เราเอานำเข้ามารีดที่นี่ด้วยเนาะ
สายตาเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
เออสายตาเขาเป็นยังไงคะ <laughs> คุณอาดิต ตัวกองโต้นะคะ
ให้ทุกท่านดูเอาเองเลยครับ
โอเค
ตัวนี้จะมีสายตาที่เป็นเอกลักษณ์มาก
สายตาเป็นยังไงคะนาดิตอธิบายหน่อยสิ
เขาแบบจะจ้องจ้องคุณจ้องไม่หยุดเหมือน
จ้องไม่หยุดเลย
คุณจะมีความรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองอยู่
<laughs> โอเคสำหรับตัวกองโต้นะคะเราก็จะมีน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศแล้วก็แยกเพศ M Select เนาะอยู่แล้วนะคะ มีอยู่ในสต็อกอยู่แล้ว กองโต้จะขี้เขินเอานาดิสลองแหล่งใต้ซิว่าเป็นกองโต้เนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
เอาเผื่อคนอยากฟังไง
แรงบ่เป็น
แรงมาเป็น <laughs> แรงมาเป็นเป็นภาษาอีสานเดี๋ยวจ้ะ
เออนั่นแหละ
โอเค วันนี้เราก็ลากันไปก่อนเนาะสำหรับตัวเอ่อ บีฟมาสเตอร์ของเรานะคะเราก็เจอกันใหม่ในตัวของบรามันต่อโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ